แจ้งบุกรุก
ไม่ แจ้งบุกรุกอะไรไง
บุกรุกอะไรกับห้องผม
ก็เห็นเขาแจ้งบุกรุก
อาบ้านผมเนี่ย
เออเขาแจ้งบุกรุกคุณก็ไปถามแฟนคุณดี
ชื่อผมด้วย บุกรุกอะไร ใครแจ้ง
ฮะ
ใครแจ้ง
ที่คู่กันนี่เหรอ
ฮะนี่แหละคู่กรณี
เหรอเขาโทรมาเขาไม่รับน่าจะเป็นผู้หญิงนะโทรมา
อืม อ่า
เจ้าของห้องมั้งเราเป็นอะไรกับเขา
นี่แหละผมเนี่ยเจ้าของห้องผัวมันนี่แหละ
อ๋อเหรออ๋อผัวเมียใช่ไหมก็โทรมาไม่รับก็ผมก็ต้องมาตัว
เอายังไงก็แจ้งบุกรุก
ไม่
ฮะ
แจ้งบุกรุกอะไรไง
บุกรุกอะไรกับห้องผม
ก็เห็นเขาแจ้งบุกรุก
อาบ้านผมเนี่ย
เออเขาแจ้งบุกรุกคุณก็ไปถามแฟนคุณดี
ชื่อผมด้วย บุกรุกอะไร
ก็คุณไม่ถามแฟนคุณดีว่าแจ้งบุกรุกอะไร
แล้วก็แจ้งบุกรุกอะไร
อ๋อแล้วคุณจะอ่านในระบบว่าเขาแจ้งบุกรุก
บ้านก็บ้านชื่อก็ชื่อกู มึงหาอะไรกูบุกรุกมึง มึงเปิดดิ
มาเปิดประตูคุยหน่อยเร็ว
มึงเปิดดิ
บอกไม่ใช่บอก
คุณตำรวจมายังคะ
นี่ไงตำรวจเนี่ย
หนูไม่ได้แจ้งบุกรุกหรอกเขาจะฆ่าหนูหนูจะเปิด
ฮะ ฆ่าอะไรกับห้องกูเนี่ยกูจะเข้า
ไม่ให้เข้ามึงจะเข้ามาฆ่ากู
เอ้า
อ๋อ
ฆ่าอะไรอ่ะ
ไม่เอาคุณตำรวจไม่หนูกลัวเขาก็จะหนูเขาบอก
เอาแล้วแจ้งบุกรุกยังไงไม่เข้าใจ
มึงแจ้งบุกรุกอะไร
หนูไม่แจ้งบุกรุกหนูแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งมาเอากูออก
ฮะ ฮะ
มึงจะฆ่ากูกูก็กลัว
ฆ่าอะไร
ไม่ไม่กูไม่เอาเพราะกูกลัวมึงบอกว่ามึงจะฆ่ากู เออ
เวลาเล่นเล่น
ไม่ได้เล่นมึงไม่ต้องมาพูด
ลงเขากูตลอดนะมึง
กูไม่ได้ของเขามึงมีเมียน้อยอยู่
อย่าเออ
เออมึงน่ะมีเมียน้อยเอง
เอาคุยกันมันเป็นอะไร
มึงออกมาได้
กูไม่ออกไป
คุยกันเนี่ย
สรุปไม่ใช่บุกรุกใช่ไหม
คุณคุณตำรวจมายังไม่ใช่บุกรุก
นี่ไงตำรวจเนี่ย
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งก็บอกว่าบุกรุกกับผมก็มา
เอาแล้วคุณไปไปแจ้งอย่างนั้นได้ไงก็แจ้งภายในครอบครัวไปนี่
ไอ้ขี้อ่ะ
แล้วผมโทรมาโทรมาถามทำไมไม่ติดทำไมไม่ติดเบอร์โทร
ไม่
โทรก็ไม่โทรก็ไม่ติด
ทำไมโทรไม่ติด
แม่
ไม่ไม่ใช่
งานไม่น่าเล่นแต่ไพ่อี
กูไม่ได้เล่น
วันนี้เลยมึงไม่ได้เล่นเออ
คุณตำรวจฟังนะ
กูรู้หมดแต่แหละมึง
คุณตำรวจฟังหนูนะ
ติดหนี้ติดสินไป
หนูไม่กล้าออกไปเพราะว่าเขามาขู่ฆ่าหนูเป็นเมียเขานั่นแหละแต่เขามาขู่ฆ่าหนูคุณตำรวจจะให้หนูเปิดยังไงล่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไอ้ที่เราแจ้งอะมันมันต้อง
ไม่หนูไม่ได้แจ้งเองหลานหนูฝากหลาน
หมายถึงครอบครัวหรือยังไง
นั่นแหละไปแจ้งในในระบบหนึ่งเก้าหนึ่งเขาแจ้ง
หนูโทรให้
เอาเขาก็แจ้งโกหกนะอย่างเงี้ย
ผมมาว่าเหตุบุกรุก ผมก็เลยโทรมาถามว่ามันบุกรุกยังไงถ้าสามีภรรยาก็ไม่ใช่บุกรุกหรอก มันเป็นห้องพี่ใช่ไหม
มันเป็น
ชื่อผมเนี่ย
เออก็นั่นมันไม่ใช่บุกรุกแต่ในหนึ่งเก้าหนึ่งมันแจ้งว่าบุกรุกไงผมก็ต้องโทรมาถามก่อนแต่ทีนี้โทร
เออแล้วมันโทร
โทรไปไม่มีคนรับ
หนู
แล้วใครเป็นคนโทรไปเนี่ย
หลานสาวหนูก็สั่นไปหมดเพราะ
หลานสาว
แล้วทำไม
เขาบอก ถ้าออกมากูจะฆ่า
มึงมึงมึง
เอายังไงก็คุยกันเอาครอบครัวเนี่ย
เอาคุยกันไงคุยกันดีดีๆเอาไง
เล่น
อีอีควายมึงมีเมียน้อยมึงอย่ามาโยนความ
บอกที่อะไรล่ะมันบอกมึงแจ้งเนี่ยบุกรุกที่อะไร
เบา
มึงมึงบอกมึง
เออมันเป็นไรหรอกใครแจ้ง
เบาเบาเบา
กูนี่แหละ
ไม่
จบแล้วจบแล้ว
บอกนะ
ต้องรีบ
แล้ว
แต่กูไม่ได้บอกว่าน่ะบุกรุก
คุยกันตอนนี้ก่อนนะ
มันจบแล้วมันจบมันจบแล้วเรื่องนี้ผมมาแล้วตกลงคุณจะเอายังไงตกลงคุณจะเอายังไงเอา
ทำไมล่ะ เออ
จะตกลงยังไงอ่ะ
งี้ดีกว่า ไอ้เรื่องบุกรุกจ้างมันอาจจะสื่อสารมันผิดกับหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออสื่อสาร
นะมาแล้วตอนนี้เราจะเคลียร์ยังไง
เออ
คือถ้าคุยไม่ได้ก็
มึงไปอยากให้กูเสียบุกเนี่ย
เออไปยาได้
อืม
จดทะเบียนกันเนี่ย
อืม
โจทย์สิ
จด
จดด้วยเหรอ
ผมไม่อยากจะติดหนี้ติดสิน
เออเออเออดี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 
ร่วม
เออเออเออพูดไปพูดไปมึงไม่มึงเมียน้อยมึงไม่ต้องพูดมึงจะให้กูไปหาอีเมียน้อยถูกร้อยหนึ่งมึงไหม
กูไม่เกี่ยวหรอก
เดี๋ยวมึงนั่นทำผิดมึงไม่ต้องมาโยนว่ามึงติดติดสินกับกูกูไม่อยากให้มึงเพราะอะไรกูก็ต้องการ
กูเพิ่งมี เออแต่มึงนี่โอ้โห กูเอาโทรศัพท์มึงไปเนี่ย
ทรัพย์สมบัติอยู่เออ
กูรู้แล้วกูรู้ตั้งนานแล้ว
ไม่ได้พี่ถ้าผมมารออย่างเงี้ย
เออ
แล้วไงจะไปสอนอไหมเนี่ยจะไปไหม
เอาคุยกันตกลงกัน จะยังไง
เนี่ยพี่หนูหนูก็กลัวอย่างนี้ไปแต่
มึงจะไปไหม
ไปไปคุยที่สนเนี่ย
มึง
จะไปไหม
จับมาจับมันไว้ก่อนให้หนูหนีไปหนูให้ให้มันอยู่นี่
เออผมอยู่เขาเขาไม่ทำหรอก
ไอ้เหี้ยตำรวจไม่ใช่โจรไม่ใช่โจรไม่ใช่โจร
ไม่ทำหรอก
จับข้อหาอะไรจับเขาเนี่ยคือถ้าออกมาคุยหรือจะยังไงจะตกลงยังไง
มึงมึงไม่ต้อง
ต้องไปสอนอไปคุยสอนอไปจะได้
เออ
เออ
คุยกันสอนอ
จะมาโวยไล่ลั่นนี่ไม่ได้นะคนอื่นเขาก็อยู่เหมือนกันไม่ใช่อยู่ห้องคุณคนเดียว
แต่ มัน จริงๆก็อยากให้คุยกันดีๆเงียบไม่อยากให้ไปสอนอหรอกมีอะไรที่ตกลงกันได้ไหม
คุยกับมันมันไม่ยอมรับผิดหรอกพี่
อืม เอาแล้วในส่วนที่ว่าเขาจะขอเลิกขออะไรนี่เรายังไง
เลิกกันเลิกครับ
เลิกก็เลิกเหรอ
ยี่สิบปีแล้วพี่มันเสียเวลาผมผมห้าสิบกว่าแล้ว
อ๋อ
มันเสียเวลาผม
เดี๋ยวที่นอนเลย
มันไม่มีสั้นหรอกเออตอนนี้มันได้ตังค์ได้การประกันภัยโควิดนะมันไอ้ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็หมด
ติดโควิดติดโควิดไม่ได้เหรอ
อืม อืม ตายแล้ว
อ๋อแล้ว
ผมเนี่ยเป็นคนทำให้
ได้ได้ประกันมาก็ เรียบร้อย
เดี๋ยวมันก็หมด มันยิ่งกว่านั้นอีก
ยังไงพี่จะไปไหมหรือยังไงเนี่ย
เอาไปด้วยกันเนี่ยนะ
A few moments later.
ลงไหมลงเรียบร้อยใช่ไหมไม่มีเอาเอกสารอะไรใช่ไหม
ไม่มี
ไปไหม
หนูก็กลัวจนมันสั่นมันจะมาขู่ฆ่าทำไม
ไปรถที่สุนอก็ได้พี่นั่งรถนั่งวินไป
แจ้งได้ยัง
กดไม่ได้
เออพี่ก็กดไม่ได้
เนี่ย
มันกดไม่เข้า
เหมือนมันมีคนใช้อยู่อะ
ใครไม่ใคร
ไม่รู้หรือเหมือนเคยใช้
เอาพี่ไปแล้ว อวตารแล้ว
เดี๋ยวกูจะโทร
เนี่ย
เรียกขายในคลองเพลงอ่ะโอ้ยสบาย
เหมือนคนโทรคุยอะหรือยังไง
ไม่ไหวเลยทีนี้
ตรงมาได้เลยพี่
ไอ้อยู่ตึกนู้นเหรอ
บัตรบัตรบัตรพี่
อยู่คนละตึกอะ
ครับ เขาอยู่บ้านเพื่อนเขา
เอาอยู่กับเพื่อน
แม่
ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวไปกับนั่งวินไป
แม่
ฮัลโหลแค่นี้ก่อนลูกแม่ เขาจะฆ่าหนูให้ได้เขา
อ๋อเออไม่เป็นไรก็ไปคุยกันที่โรงพักนี่แหละ
อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เรียบร้อย
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะ
หนูจับเขาได้ว่าเขามีเมียน้อยในตึกร้อยหนึ่ง
รถมาแล้วพี่ เออต้องไปคุยกันส่วนของพี่
แล้วเขาก็มาหาว่าหนูไปเล่นไพ่หรือทำงานนอกห้องหนูไม่อยากจะพูดคุณตำรวจจะเชื่อใครก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ผมก็ไม่เห็นผมก็มาตามที่แจ้งกันเลย
ผมฟังทั้งคู่เลย
หนูหนูสั่นเลย
คือถ้าคุยไม่ได้ก็ไปคุยที่สอนอไปตกลงกันคุยยังเอายังไง
ผมฟังผมมีหน้าที่ฟัง เชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งผมผมมีหน้าที่ฟังผมฟังข้อมูลทั้งสองฝั่งแหละทั้งสองฝ่าย
เออ มีมอไซค์ไหมจะไปยังไง
แม่อยู่นะอยู่หน้าตึก
หรือเรียกเรียกวิน
เนี่ยจริงจะไปยังไงมันไปไหนแล้วนะก็กลัวมันกัดจับ
แต่แล้ว เอาขึ้นไปแล้วจะมาไหมเนี่ย ไอ้ตัวเล็ก พ่ออยู่ห้องไหนเนี่ย
อยู่ชั้น
อยู่ข้างบน
สามห้องยี่สิบเก้าครับ
ชั้นสองห้องยี่สิบเก้านะเดี๋ยวเราไปก่อนนะเดี๋ยวจะตามไป
เราที่สอนอนี่แหละ
ได้
อ่าเขาเผื่อเขาไม่มาชั้นสามห้องยี่สิบเก้านะ
เมื่อกี้เขาเดินไปทางไหน
เดินไปนี่ดิตึก
เดี๋ยวไม่นี่ไปเอาบัตรหรือเปล่าไปเอาอะไร
ไปเอาของอ่ะ
ไปลูกไป
ไปแล้วเขาไปแล้วพี่
มีอะไรช่วย
เรื่องกินหมูหมา
ขอดูบัตรหน่อย เดี๋ยวกว่าเขาจะเดินไปวินมอเตอร์ไซค์
ไอ้ส่วนเรื่องครอบครัวของพี่ก็คุยไปคุยกันตกลงกันผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง
คุยกันเอาคุยกันเอาเรา มา ยืนเถียงกันนี่มันไม่จบหรอก
เกินไป
ไม่ได้ถ่ายนะ
หรือไม่ว่าเหตุอะไรถึง
โอเค
พี่บุญช่วย
ก็ถึงก็มาหมดเลยพี่ก็โทรแจ้งมาตำรวจก็มาหมดเลย
คือในระบบเขาแจ้งว่าเหตุบุกรุกนะพี่ต้องเข้าใจผมนะเพราะว่ามันเรื่องครอบครัวอย่างแล้วมันมันจะบุกรุกยังไงให้กะว่าโทรมาถามมันแหละ
เข้าใจเข้าใจอ่ะผมเข้าใจอ้าวเข้าใจ บ้านก็บ้านผม
การได้เลยผมโทรมาแล้วมันโทรไม่ติด
เออผมกะโทรมาถามแต่เขาเขาไม่รับ
เออ
โทรสองสามรอบก็ไม่รับผมก็เลย
ผมก็เลย
มันจะรับยัง
ต้องมา
มา
ไงแล้วนี่มันเยอะแยะไปหมดไง
หมายถึงว่าคนแจ้งไง
อันน่ะ
อ่าถึงคนแจ้งเขาแจ้งในระบบ
แล้วผมมานี่ก็เจอพี่อยู่ดีผมก็ยังงงยังไง
เจอพี่พอดีผมก็เลยถามว่ายังไงกันแน่ เพราะถ้ารับเสร็จถ้าบอกภายในครอบครัวแล้วอะไรผมก็อยากให้คุยกันเองแหละ
อืมผมก็อุตส่าห์มานอนบ้านเพื่อนผมทุกวัน
อ่า
อืม
ขี้เกียจจะทะเลาะขี้เกียจจะอะไรละเอออ่ะ งานก็ไม่ไปทำอันเนี้ยเนี่ยถือว่าได้เงินอีกแสนกว่าบาทนะโควิดนะ
เอาติดโควิดแต่ว่าก็หายเลยใช่ไหม
หายแล้วหายได้
อ่า
เนี่ยก็เลยพักฟื้นเนี่ยหายได้หลายวันแล้วแหละ
ติดเฉพาะฝ่ายแฟนเหรอแล้ว
ติดหมดนั่นแหละสามสี่คนลูกอ่ะอ่ามันก็ไปติดกับวงไพ่มานั่นแหละ
เหรอ อ๋อ ก็เลยนู่นนะ
อ่า มันเกินไป นี่บัตรเครดงเครดิตมันก็ไปกู้มาแล้วกู้มาก็ไม่ไม่นั่นแล้วมันมันก็ต้องฟ้องคู่ร่วมกู้
ปัญหาคือ
ใช่ไงผมให้โอกาสไม่รู้กี่สิบครั้งแล้วไง
ไม่ไม่ มีลูกกี่คนเลย
สองคน
สองคนอันเมื่อกี้ก็ลูกใช่ไหม
อ่ะลูกคนโตไปทำงาน
อ๋อ
พี่เขาน่าจะเขาน่าจะไปแล้วแหละไป
เดี๋ยว
อายุเยอะอยู่มั้ง
ล้างกุดด้วย อาบน้ำมากนะสกปรกมากเลย